สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์แบรนด์คุณภาพจากเพียวไลท์
B1 สร้างความมั่นใจทั้งภายในและภายนอก
ซินวี่สิคะ แค่วันละ2แคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการ I Love ดาราค่ะ
I love ดาราค่ะ
อยู่กับเราสองคนเหมือนเดิมเลยทุกสัปดาห์นะคะ แอร์ค่ะ
เบลค่ะ
ใช่แล้ววันนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าเป็นต้นเดือนแล้วค่ะคุณน้อง
ถูกต้องเร็วมากๆเลยค่ะพี่แอร์ค่ะโอ้โห
อืม
คือแบบเดือนหนึ่งเนาะเวลาแบบผ่านไปเร็วมากๆ
อืม
นี่แป๊บเดียวเพิ่งจะปีใหม่ใช่ไหมใก่ล้จะสงกรานต์อีกแล้วค่ะคุณพี่คะ
ถูก ใช เออ ช่วงเทศกาลผ่านไปอย่างรวดเร็ว ซึ่งเราก็ชื่นชอบมากเป็นอย่างดีเอออะ
ใช่แล้วเตรียมสาดน้ำกันเลยสำหรับเดือนหน้า
โอ้โหข้ามเดือนเลยอะแต่ว่าวันนี้ต้นเดือนเหมือนเดิมเลยนะคะ
<laughs> ข้ามเดือน
เราก็ยังมีข่าวคราวในวงการละครเนี่ยมาอัปเดตให้คุณผู้ชมเหมือนเดิมค่ะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะวันนี้ค่ะเราก็มาดูกันกับละครเรื่องร้ายรักพยัคฆ์กังฟูค่ะที่ได้เลิกทำการบวงสรวงไปแล้วค่ะแล้วก็เรียกได้ว่าบอสใหญ่แห่งค่ายบรอดคาสต์ไทยเทเลวิชันเนี่ย
ค่ะ อืม อืม
ก็ได้เดินหน้าแล้วก็ทำละครป้อนให้กับช่อง3เนี่ยเป็นอย่างมากเลยคือพี่หน่องอรุโนชาของเรานั่นเองค่ะก็เรียกได้ว่าหลังจากที่บวงสรวงไปเนี่ยแล้วก็ละครเรื่องนี้เนี่ยเป็นละครที่ครบรสจริงๆหนูจะบอกเลยว่าฟังดีๆนะคะเป็นละครแนวโรแมนติก
ถูกต้อง ค่ะ อือหือ
ดราม่า comedy
อืม โอ้โห
เป็นไงคะพี่แอร์คะขาดอย่างเดียวคือบู๊ไหม
เออ บูอยู่แล้วสิ เพราะเขาบอกว่าร้ายรักพยัคฆ์กังฟู มันก็ต้องมีเรื่องของกังฟูไปเกี่ยวข้องเป็นธรรมดา
ถูกต้องค่ะแล้วก็ละครเรื่องนี้นะคะเราก็ได้พระเอกอย่างหนุ่มฟิล์มรัฐภูมิเนี่ยมาประกบคู่กับนางเอกที่ห่างหายจากวงการละครหน้าจอโทรทัศน์ของเราเนี่ยไปนานถึง2ปีนั่นก็คือสาวสวยเซ็กซี่อย่างสาวซูซี่สุศิรานั่นเองค่ะก็เรียกได้ว่าเป็นการโคจรมาพบกันครั้งแรกด้วยนั่นเองแต่ว่าภาพบรรยากาศบวงสรวงแล้วก็บทสัมภาษณ์เนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
พระแม่ธรณีเทวยังพยวนพระพรหมปีนาพระนารายณ์สิงกรเทวยังจักราตุมหังโอตุโคนามะพันเตสาตุโกเทวรามจักรากุรุมหาเทวะยังพันเตนามะโตวหังยังมหาราชานโมพุทธายะทิวาประมังโหตุโคนามะพันเตสาธุโกยังอุปัตวาเดชวาโสกตาอุกานังตุเมติอริยสโหตุโคนามะปริตังปริตวานเมตังนเมตาสักเคกาเมจรูเปกิริสันตาลิเควิมาเน ทิเปเกเตภุมมาริยันตุเทพเทวาทัพนาคาสันตาสาธุโอเมตุนันตุธรรมวัตนากาโลอายัมมทันตาธรรมวัตนากาโลอายัมมทันตาธรรมวัตนากาโล อายัมมทันตาสุโขนามะอาทิเทวยังโหตุมหาราชามุเทวโต ปราหูเทวยังจักราพระเกศพระเชือกเมืองพระลักเมืองพระสยามโอโกพระพิฆเนศเป็นประธานประสิทธิประสิทธิในวันนี้โตวนังยังพันเตนามะโตวหังยังมหาราชานโมพุทธายะทิวาปมังโหตุโคนามะบวงสรวงบูชาเทวะนันติเหตุจงประสิทธินวันนี้ทิศเหนือยังอุปัตวาทิวาปมังกจามิตุมเหติอริยสัจจังภิกเววนังนิมุตตังยาปมังโหตุโคนามะตุนาตุเมเทวยังจักราตุมหังโหตุโคนามะพันเตสาธุโกกาวามุทาเทวยังอุปัตวา เทวาโสตารานังเทวา ยังตันเตปรมีมหาราชา วาปมังค่ายมาโหตันตุเทวานังยังตันเตนามะโสปนังยังมหาราชาปุเทวาโสปตาอุไรนังเม ยังอันตัง อาหุตาจาปมังโหตุปาตวามหาราชา เทวาโสปตาอุรานังยังอุปัสสวาเตปรมีโสจักขะตุขังโหตุโกนา มันเตสามุโนยังอุปาสวาเตชวาโสตาอุรานังตุเอติวาปมังเทวา สัพพะคุณโรชาภานุพันธ์วา ปมังค่ายมังกันวามหาจักขันวาอุปาสวาเตปรมีโสจักขะตุขังค่ายมัง เอวายัง
ว้าว
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
สนุกครับ
สนุกดีใช่
ก็จริงๆรู้จักกันมาก่อนอยู่แล้ว แล้วพอได้มาร่วมงานกัน
ค่ะใช่
แล้วก็เล่นเข้าขากันดีมากครับ
อ่าฮะ
ครับ
แล้วพี่ฟิล์มก็ friendly ด้วยนะคะอืม
ครบเลยครับ comedy action
ดราม่าด้วยค่ะ part ของซูซี่จะมีดราม่าค่อนข้างเยอะเหมือนกันเพราะว่า
<laughs> เออ ครับ
ตัวละครตัวนี้จะเจอเรื่องร้ายค่อนข้างเยอะอืม
ก็กังฟูงิ้วนะครับ
ค่ะ มวยไทยด้วยอืมของพี่ฟิล์ม
มวยไทย ครับ ต้องเป็นด้วยครับ ต้องเป็นด้วย
ของซูซี่ก็มีด้วยค่ะงิ้วคือที่หลังเนี่ยเราตัวละครก็จะไปอยู่กับกังฟูแล้วก็จะไปเล่นงิ้วกับเขาอืม
ก็ยากครับยากมาก ครับ
ด้วยความที่เราเป็นลูกครึ่งนี้กับการต่อสู้ศิลปะของจีนนี่ยากไหมคะสำหรับเราเลย
ก็จริงๆแล้วเนี่ยซูซี่จะเล่นเป็นมวยไทยนะคะ part กังฟูจะเป็นของพี่ฟิล์มมวยไทยก็ดีค่ะคือเป็นครั้งแรกที่ซี่ไปเรียนด้วยก็รู้สึกสนุกดีนะคะแล้วก็ได้ประสบการณ์ใหม่ๆได้อะไรกลับบ้านไปด้วยซี่กลับมาได้ประมาณ2เดือนแล้วก็ได้เริ่มถ่ายละครเรื่องนี้นะคะรายรักพยัคฆ์กังฟูก็รู้สึกดีใจมากนะคะที่ได้กลับมาเจอทุกคนค่ะ ใช่ใช่ก็มีการจูนนะคะต้องมีการจูนเยอะแยะเหมือนกัน ในเรื่องของการ acting ภาษาแล้วก็อย่างเช่นที่ต้องเล่นมวยไทยนะคะแล้วก็ในเรื่องก็มีนาฏศิลป์ไทยด้วยก็ดีดีที่มีแบบพื้นฐานตอนเด็ก ตอนนั้นก็มีการแบบ รำไทยอะไรบ้างสำหรับงานโรงเรียนอะไรพวกนี้นะคะ
ครับผมก็ฝากร้ายรักพยัคฆ์กังฟูนะครับ รับรองเลยว่าสนุกแน่นอนนะครับ เพราะว่าขนทัพนักแสดงที่แบบเป็น comedy แบบว่าตัวจริงกันมาหมดเลย สนุกแล้วก็ตลกครับ
ค่ะซี่ก็ฝากละครเรื่องร้ายรักพยัคฆ์กังฟูด้วยนะคะแล้วก็ ช่วยเป็นกำลังใจซี่ด้วยนะคะขอบคุณมากเลย
และนี่ก็เป็นแค่ภาพบรรยากาศบวงสรวงละครเท่านั้น แล้วถ้าเห็นได้จากกองเรียกว่ากองทัพนักแสดงดีกว่าพระเอกเนี่ยหนุ่มฟิล์มไปแล้ว
อืม ใช่ ค่ะ
นางเอกสาวซูซี่สุศิราไปแล้วยังไม่หมดแค่นี้ค่ะ
อืม
ยังมีพี่ธัญญาธัญเรศของเรา
ค่ะ
รวมไปถึงพี่เปิ้ลนาคอนโบวี่อัธมา
อืม
พี่ไก่สมพล พี่อ้นศรีพันธ์พี่ก๊อฟเบญจพล
อ่ะ
แล้วก็พี่เกริกชิลเลอร์แล้วยังไม่หมดแค่นี้นะคะยังมีนักแสดงอีกมากมายทีเดียว
เออ
และเชื่อว่าหลายคนได้ยินชื่อนักแสดงไปแล้วแค่พี่ไก่พี่อ้นนี่ก็แบบโอ
ใช่ <laughs> บอกเลยว่าหาแน่นอนเรื่องนี้
้ย ร่วมด้วยพี่เกริก พี่เปิ้ลนาคอนบะ
อืม อืม ตัวพ่อตัวแม่ของวงการทั้งนั้นเลยนะคะอ่ะ
ถูกต้องค่ะ แล้วก็เรื่องราวของละครเรื่องร้ายรักพยัคฆ์กังฟูเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวรอติดตามกันได้ทางช่อง 3 เร็วๆนี้นั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะดูของบวงสรวงของช่อง 3 ไปแล้วข้ามฟากมาทางช่อง
อืม
7 กันบ้างดีกว่านะคะสำหรับละครเรื่องหัวใจเถื่อนนั่นเอง ต้องบอกเลยค่ะว่าเรื่องนี้นะคะจับเอาพระนางที่ต้องบอกว่าเป็นกระแสมากในช่วงนี้ก็คือหนุ่มอ๋อมอรรคพันธ์รวมไปถึงสาวขวัญอุสามณีเนี่ยมาประกบคู่กันอีกแล้ว
ค่ะ
ที่สำคัญนะคะละครเรื่องนี้เนี่ยเป็นของค่ายสามัญการละครของพี่ตัวสรัญยูเขามีข่าวไม่ใช่มีข่าวหรอกเขาบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยย้อนไปเมื่อหลายสิบปีที่แล้ว
อืม ค่ะ
พี่ตัวเนี่ยก็คือเป็นนักแสดงหน้าแบบว่า
ใช่ใช่
หล่อมากตอนนั้นแล้วสาวขวัญของเราก็ยังเป็นเด็กอยู่ตอนนั้นนะเขาเล่นละครด้วยกันนะ
ถูก โอ้ยตัวน้อยๆเลยมั้ง
ตอนนี้เขาก็มีโอกาสได้ร่วมงานกันแล้วอะแต่ว่าภาพบรรยากาศงานบวงสรวงรวมไปถึงบทสัมภาษณ์ของเหล่านักแสดงจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ
ค่ะ
วาที่จะต้องมาประสิทธิ์ประสาท สรรพวิชาในด้านการแสดงของศิลปะพุทธเทวันจะมราเตพรหมเทวตาหะพยังนารายะกันเจวะทเวหัตเถ ปะระเมสุระปาทุมและ